แฟนๆก็ยินดีทั้งประเทศนะครับเราได้ไปฟุตซอลโลกครั้งที่เจ็ดติดต่อกันนะฮะรับโบนัสไปเหนาะๆครับหนึ่งล้านบาทนะครับจริงๆก็ยังน้อยนะฮะไม่เหมือนกับฟุตบอลใหญ่เลยนะฮะก็ถือว่าจะได้โชว์ฝีเท้าให้โค้ชเห็นด้วยนะครับว่าเล่นได้นะครับก็อย่าเพิ่งไปถอดใจแล้วกันสำหรับเจ้าบุ๊กนะฮะส่วนที่เหนื่อยนิดนึงเนี่ยก็เป็นเต็งแชมป์แล้วก็แชมป์เก่านะครับอย่างบุรีรัมย์นะครับ สวัสดีครับผม ชุ ปรัชญานะครับพูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลไทยและฟุตบอลเจลีกนะครับก่อนที่เข้าสู่ประเด็นเนื้อหากันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องเองครับ ชุ ปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากๆเลยนะครับในวันนี้จะมาด้วยกันสามประเด็นนะครับประเด็นแรกไปดูเบื้องหลังเกมฟุตซอลชิงแชมป์เอเชียกันหน่อยนะครับเป็นรอบแปดทีมนั่นเองนะฮะไทยดวลกับอิรักนะครับต้องบอกเลยว่าเกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่สุดระทึกนะฮะเพราะว่ามันเป็นเกมที่ชิงตั๋วไปฟุตซอลโลกนั่นเองนะครับทำแฟนฟุตบอลชาวไทยนี่หัวใจแทบวายนะครับนะฮะอย่างที่เราทราบผลกันนะครับไทยพลิกแซงชนะไปได้แบบระทึกเลยนะครับสามประตูต่อสองนั่นเองนะครับก็ยิงในช่วงนาทีสุดท้ายนะฮะเกมนี้เราโดนก่อนศูนย์ต่อสองนะครับซึ่งก็เกิดประเด็นมากมายในเกมนะครับเราเองเนี่ยโดนสองใบแดงนะครับจากอภิวัฒน์แจ่มเจริญไปเตะสูงใส่นักเตะอิรักนะครับโดนเข้าที่หน้านะผู้ตัดสินแจกใบแดงไดเรกเลยนะครับอีกลูกนี่เป็นมูฮัมหมัดอุสมานมูซานะครับไปย่ำใส่อิรักก็โดนเหลืองที่สองเป็นใบแดงนะฮะซึ่งทั้งสองเหตุการณ์นะครับโอ้โหผู้ตัดสินพาแฟนฟุตบอลชาวไทยบ่นกันระงมแล้วก็ปวดหัวเลยนะฮะเพราะว่าถ้าว่ากันจริงๆแล้วมันก็เป็นฟาวล์แน่ๆแหละแต่เพียงแต่ว่าแต่แฟนบอลมองว่ามันน่าจะเป็นจังหวะที่ไม่ได้เจตนาหรือเปล่านะครับโค้ชมิเกลก็บอกเช่นเดียวกันว่ามันมันก็ไม่น่าจะฟาวล์ต่างฝ่ายต่างที่จะเหมือนกับว่าฝั่งเราเองไม่ได้เจตนาที่จะทำฟาวล์อะไรประมาณนี้นะครับก็ไม่น่าจะถึงขั้นใบแดงนะครับแต่ผู้ตัดสินจัดงานให้เราซะอย่างนั้นนะครับแต่เอาแหละนะครับในเมื่อทุกอย่างมันไม่เป็นใจนะครับเรื่องของผู้ตัดสินผู้ตัดสินอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายเองก็ต้องชื่นชมหัวจิตหัวใจของนักฟุตซอลไทยของเรานะครับที่รวมพลังนะครับแล้วก็พลิกแซงกลับมาชนะไปได้นะครับรวมไปถึงเสียงเชียร์ในสนามก็มีส่วนสำคัญด้วยนะครับที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมากนะครับโอ้โหทำให้นักเตะของเรานี่คึกอย่างมากหมายว่าจะตามศูนย์ต่อสองในสถานการณ์ที่มันต้องบอกเลยว่าบีบมากนะครับแล้วก็กดดันสุดๆเลยนะครับเพราะว่าพลาดไม่ได้เราต้องการตั๋วไปฟุตซอลโลกนั่นเองนะครับแต่สุดท้ายนักเตะทุกคนก็ทำได้นะครับอีกทั้งเกมนี้ก็ต้องชื่นชมเกมรับด้วยนะครับก็เล่นกันได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะครับทั้งผู้รักษาประตูอย่างอรุเซนบัตนี่ก็ช่วยเซฟหลายลูกเลยแม้ว่าเจ้าตัวเนี่ยจะพลาดเสียลูกที่สองนะครับแต่จากนั้นก็ช่วยเซฟกระจายเลยนะครับโดยเฉพาะช่วงที่เราเล่นสี่ตัวสองครั้งนะครับแล้วก็ตอนที่พวกเขาเล่น power play ด้วยนี่เราก็เอาอยู่นะครับเกมรับเหนียวแน่นมากนะครับเล่นอย่างมีสมาธินะครับ แล้วก็ไม่เสียลูกที่สามให้เขาเนี่ยไม่งั้นเนี่ยอาจจะไม่จบแบบนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับถ้าเราโดนเป็นสามนะฮะแฟนๆก็ยินดีทั้งประเทศนะครับเราได้ไปฟุตซอลโลกครั้งที่เจ็ดติดต่อกันนะฮะรับโบนัสไปเหนาะๆครับหนึ่งล้านบาทนะครับจริงๆก็ยังน้อยนะฮะไม่เหมือนกับฟุตบอลใหญ่เลยนะฮะอันนี้เป็นเรื่องที่ผม fighting มานานแล้วนะครับในเรื่องของวงการฟุตซอลที่ถูกมองข้ามนะครับมีผลงานเป็นที่ประจักษ์อย่างมากเลยในระดับเอเชียนะครับในระดับฟุตซอลโลกเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าเป็นขาประจำในระดับโลกไปแล้วนะครับแต่ไม่ค่อยได้รับการเหลียวแลอะไรเท่าไหร่เลยนะครับทั้งฟุตซอลลีกรวมไปถึงเนี่ยแหละฮะระดับทีมชาติก็ได้อัดฉีดน้อยนิดมากนะครับเอาเป็นว่าก็หวังว่าผู้ใหญ่นะครับจะ มองเห็นนะครับความสำคัญกับฟุตซอลและกันนะครับที่ทำผลงานได้ให้แฟนฟุตบอลชาวไทยมีความสุขนะครับส่วนรอบหน้าครับรอบรองชนะเลิศนี้จะเจอกับทาจิกิสถานมามืดเลยนะครับในวันที่ ยี่สิบหก เมษายนก็ทาจินี่เขาเองก็ยันเสมอญี่ปุ่นมาได้ในรอบแบ่งกลุ่มและทำให้ญี่ปุ่นตกรอบแรกนั่นเองนะครับซึ่งก็มีลุ้นแชมป์แหละนะครับถ้าว่ากันถึงตรงนี้นะครับแต่ว่าก็ไม่ใช่งานง่ายซะทีเดียวนะครับสำหรับทีมชาติไทยนะฮะแม้ว่าในเส้นทางตรงนี้เราอาจจะมองไกลไปถึงแชมป์สมัยแรกแล้วนะครับส่วนสองทีมที่เหลือนี้ก็ไม่ใช่งานง่ายเลยนะครับนะฮะทั้งอิหร่านตัวเต็งนะครับแล้วก็อุซเบกิสถานด้วยนะครับที่ทะลุเข้ามาซึ่งเขาก็จะดวลกันในรอบรองนะครับขาดญี่ปุ่นทีมเดียวนะครับที่ตกขบวนนะครับเพราะว่าตกรอบแรกไปตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วนะครับก็รอลุ้นเชียร์กันต่อนะครับสำหรับช้างศึกโต๊ะเล็กของเรานะครับนะฮะหวังว่าจะคว้าแชมป์เอเชียให้ได้นะฮะหวังจริงๆนะครับเพราะว่าเราจะได้ปลดล็อกในเรื่องนี้สักทีนะครับเรารอกันมานานแล้วนะสำหรับแชมป์เอเชียนะครับก็ลุยกันต่อครับคุณผู้ชมครับอ่ะ ไปกันที่ญี่ปุ่นกันบ้างนะครับหลังจากที่หายหน้าหายตาไปนานเลยนะครับสำหรับเจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญานะครับล่าสุดได้ลงสนามให้อุระวะแล้วนะครับในเกมลีกคัพรอบสองนั่นเองนะครับ ที่ถล่มไกนาเล่ตอตโตริทีมจากเจลีกสามไปห้าประตูต่อสองนะครับโดยเกมนี้เจ้าบุ๊กเองลงมาในนาทีที่แปดสิบเอ็ดแล้วก็จัดไปหนึ่งแอสซิสต์ด้วยนะครับจังหวะโต้กลับแล้วก็ลากเลื้อยมาครึ่งสนามก่อนที่จะแปะบอลให้นากาจิมะกระชากเข้ามายิงนะครับก็ถือว่า ดีหน่อยนะครับที่ได้ลงมาเคาะสนิมนะครับเดี๋ยวจะก้นด้านซะก่อนนะสำหรับเจ้าบุ๊กนะฮะ ก็ไม่ได้ลงเลยนะครับในเจลีกเนี่ยผ่านไปเก้าเกมนะครับก็ต้องหาโอกาสกับบอลถ้วยนี่แหละฮะแล้วก็ก็ถือว่าจะได้โชว์ฝีเท้าให้โค้ชเห็นด้วยนะครับว่าเล่นได้นะครับก็อย่าเพิ่งไปถอดใจแล้วกันสำหรับเจ้าบุ๊กนะฮะก็ให้สู้ต่อไปนะครับก็เชื่อว่าน่าจะได้ความมั่นใจนะครับสำหรับเจ้าบุ๊กนะครับก็ได้โอกาสลงสนามบ้างแล้วในลีกคัพนะครับหวังว่าจะเข้าตาทางโค้ชบ้างนะครับก็หวังว่าอย่างนั้นเพื่อที่จะได้โอกาสลงสนามในลีกบ้างนั่นเองนะครับกลับมาที่บ้านเรานะครับไปต่อกันที่ลีกคัพกันหน่อยนะครับรอบแปดทีมสุดท้ายนะครับก็ปรากฏว่าทีมยักษ์ใหญ่นะฮะตบเท้าเข้ารอบตัดเชือกกันเรียงแถวเลยนะครับนะฮะไล่ตั้งแต่ท่าเรือนะครับบุกไปพลิกแซงเอาชนะเชียงรายไปได้ สองหนึ่ง นะครับแล้วก็ บี จี ปทุมถล่มราชบุรีไปสามประตูต่อศูนย์นะครับส่วนที่เหนื่อยนิดนึงเนี่ยก็เป็นเต็งแชมป์แล้วก็แชมป์เก่านะครับอย่างบุรีรัมย์นะครับนำลำพูนเม็ดเดียวนะครับจากลูกตีนกายิงสุดงามของบิสโซลี่นะครับนึกว่าจะปิดเกมได้แล้วนะครับปรากฏว่ามาเจออัครพงษ์เนี่ยยิงท้ายเกมนะครับแล้วก็เสมอกันไปต่อเวลาหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีนะครับแต่มาได้ดิออนคูนะครับมายิงนาทีบาปนาทีที่หนึ่งร้อยสิบเก้านะครับไม่งั้นเนี่ยอาจจะถึงขั้นไปโดนดีกาจุดโทษก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับยิงไกลสุดงามเลยนะครับลูกนั้นนะครับพาทีมเข้ารอบไปแบบออกแรงเหนื่อยเลยนะครับสำหรับบุรีรัมย์นั่นนะครับก็ได้สี่ทีมเรียบร้อยแล้วนะครับมีอะไรบ้างอะเมืองทองท่าเรือ บี จี ปทุมแล้วก็บุรีรัมย์นั่นเองนะครับเข้าไปตัดเชือกนะครับใครจับเจอใครก็บิ๊กแมตช์ทั้งนั้นนะครับเดี๋ยวจะรู้ผลกันในวันที่สองพฤษภาคมนี้นะฮะว่าจะมีการจับสลากกันนะครับส่วนรอบรองนี่เตะสนามกลางนะฮะระหว่างวันที่ยี่สิบเอ็ดกับยี่สิบสองพฤษภาคมนะครับคิดว่าใครจะได้แชมป์ครับคุณผู้ชมครับพิมพ์คอมเมนต์กันมาหน่อยครับรักใครเชียร์ใครนะแฟนฟุตบอลไทยลีกนะครับทั้งสี่ทีมนะครับเมืองทองการท่าเรือ บี จี แล้วก็บุรีรัมย์นั่นเองนะครับในลีกคัพที่ต้องบอกเลยว่า ใส่กันไฟแลบแน่นอนนะครับรอบตัดเชือกก็รอติดตามกันละกันนะฮะคุณผู้ชมฮะอ่านั่นคือประเด็นที่ผมนำมาฝากกันอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องเองครับ Chu ปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับในคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ